เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 19 กันยายนเช้านี้ครับกับข่าวแรกเรามาเริ่มกันที่เรื่องของอารอนวันบิซาก้ากันก่อนนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวร้ายเลยล่ะเมื่อจากรายงานของ The Atlantic สื่อชั้นนำของอังกฤษนะครับที่ออกมารายงานว่าอารอนวันบิซาก้ามีการบาดเจ็บบริเวณแฮมสตริงครับและต้องพักอย่างน้อยถึง 2 เดือนด้วยกัน ซึ่งจากรายงานเพิ่มเติมนะครับก็เผยว่าการบาดเจ็บดังกล่าวของวานบิซาก้าน่ะเกิดขึ้นในช่วงท้ายเกมในแมตช์กับไบรตันซึ่งกับแมตช์ดังกล่าวนะครับวานบิซาก้าก็ลงมาเป็นตัวสำรองด้วย เนื่องจากก่อนเกมมีอาการป่วยเล็กน้อย และจากการบาดเจ็บดังกล่าวของวานบิซาก้านะครับก็จะทำให้เจ้าตัวน่ะพลาดลงสนามให้กับแมนยูไนเต็ดอย่างน้อย 12 เกมด้วยกันครับมากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของแอนโทนีวันนี้จากรายงานของสื่ออังกฤษอย่างเทเลกราฟนะครับที่ออกมารายงานว่าเรอาซาเดเฟลตัสเหยื่อสาวรายที่ 3 ได้ถอนข้อกล่าวหาที่มีต่อแอนโทนีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทำให้ตอนนี้ข้อกล่าวหาที่มีต่อตัวแอนโทนีนะครับก็จะเหลือแค่ 2 ข้อกล่าวหาแล้วโดยข้อกล่าวหาแรกก็จะเป็นของกราเบียล่าคาวานลินอดีตแฟนสาวในข้อหาทำร้ายร่างกายและก็กักขังหน่วงเหนี่ยวส่วนข้อกล่าวหาที่2นะครับก็เป็นทางอิงกฤษลาน่าสาวแบงค์วัย 33 ปีกับข้อกล่าวหาเรื่องคดีข่มขืนครับมาที่ข่าวต่อไปครับกับรายงานจากเดอะซันที่ออกมาแฉถึงประเด็นร้อนหลังเกมที่แมนยูไนเต็ดเปิดบ้านพ่ายกับไบรตันไป 3-1 ซึ่งสื่อจอมแฉเจ้านี้ครับที่ออกมาระบุว่า4นักเตะของแมนยูไนเต็ดมีการเถียงกันเองหลังเกมโดย4นักเตะดังกล่าวนะครับคู่แรกก็เป็นบรูโน่ เฟร์นันเดสและก็สกอตต์แม็กโทมิเน่ที่เถียงกันเองหลังเกมอย่างดุเดือดจากการกล่าวอ้างของแหล่งข่าววงในและอีกคู่หนึ่งนะครับก็เป็นคู่เซนเตอร์ของเราอย่างลิซันโดรมาร์ติเนสและก็วิกตอร์ลินเดเลฟซึ่งการถกเถียงกันภายในสโมสรครั้งนี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างแน่ชัดจากสื่อใหญ่นะครับแต่หากว่าเกิดขึ้นจริงก็น่าจะทำให้บรรยากาศภายในทีมน่ะดูแย่ลงกว่าเดิมซะอีกหลังจากตอนนี้ก็อย่างที่หลายคนทราบกันดีครับว่าปัญหาในทีมก็เยอะอยู่แล้วทั้งเรื่องของเจดอนซานโชเรื่องของแอนโทนีและก็รวมไปถึงเรื่องฟอร์มการเล่นของทีมกับช่วงออกสตาร์ทซีซั่นนี้ด้วยนอกจากนี้ครับก็ยังมีเรื่องการบาดเจ็บเข้ามารบกวนอย่างต่อเนื่องและอย่างข่าวแรกที่กล่าวไปนะครับว่าอารอนวันบิซาก้ามาเจ็บเพิ่มอีกคนแล้วและต้องพักนานกว่า 2 เดือนด้วยกันมากันที่ข่าวต่อไปครับกับทัศนะจากทางแกรี่เนวิลที่ได้ออกมามองว่าการออกสตาร์ทนั้นย่ำแย่ของทัพปีศาจแดงในช่วงเริ่มต้นซีซั่นนี้เนื่องจากว่าการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะนักเตะแต่ละคนคุณภาพไม่ได้โดดเด่นมากนักถึงแม้สโมสรจะมีการทุ่มงบมากกว่า 183.5 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยการนำนักเตะอย่างรัสมุสฮอยลุน อังเดรโอนาน่า เมสันเมาส์ โซฟิยานอัมราบัต เซโกเรกิลอน จอห์นนี่อีแวนและก็รวมไปถึงอันตายบายินเดียนายทวันมือ 2 เข้ามาสู่ทีมก็ตามทั้งนี้แกรี่เนวิลนะครับได้ทัศนะถึงเรื่องนี้ว่า ผมห่วงตั้งแต่ช่วงออกสตาร์ทซีซั่นแล้วล่ะ มันมีความรู้สึกที่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมีการทำธุรกิจการดึงนักเตะหน้าใหม่เข้ามาตั้งแต่เนิ่นๆของตลาด แต่ผมเป็นห่วงเรื่องว่านักเตะแต่ละคนที่ทีมซื้อเข้ามานั้นไม่ได้พัฒนาทีมไปจากเมื่อซีซั่นก่อนเลย เอาตามตรงเลยนะ ผมไม่เคยคิดแม้แต่วินาทีเดียวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไปสู้ทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือว่าอาร์เซนอลได้ในซีซั่นนี้จากนักเตะที่พวกเขาซื้อเข้ามาในช่วงซัมเมอร์การจะไปสู้กับสโมสรเหล่านั้นคุณต้องเซ็นสัญญากับนักเตะแบบแฮร์รี่เคนหรือว่าเดแคลนไรซ์นี่แหละคือตัวอย่างที่ดีอย่างมาก แต่ถ้าว่าสโมสรไม่ได้มีเงินมากพอในการเซ็นสัญญากับนักเตะประเภทนี้ แฟนบอลของแมนยูไนเต็ดนะต้องการเปลี่ยนเจ้าของทีม พวกเขาต้องการให้นักเตะมีความทุ่มเทมากกว่านี้ แต่ตัวผมเองนะก็ไม่ได้คิดว่านักเตะไม่ทุ่มเทมากพอนะ ผมแค่สงสัยว่านักเตะเหล่านี้ดีพอจริงหรือเปล่า นี่แหละคือความกังวลของผม นักเตะส่วนใหญ่เคยเล่นร่วมกับเอริค เทนฮากและก็เป็นทีมที่เขาต้องการ อย่างในอดีตนะโชเซ่ มูรินโญ่ก็ดึงนักเตะที่เขาต้องการเข้ามาอย่างโรเมลู ลูกากู และก็พอล ป็อกบา ในขณะที่หลุยส์ ฟานกาลเองก็ต้องการนักเตะที่เขาต้องการเช่นกัน อย่างเช่นนักเตะเทคนิคสูง และก็เซนเตอร์ฮาฟที่ถนัดเท้าซ้าย ซึ่งเขาก็ซื้อเข้ามาหลายคน พวกเขาคว้านักเตะที่พวกเขาต้องการเข้ามา และในตอนนี้ก็เป็นอีกครั้งที่แมนยูไนเต็ดปล่อยให้ผู้จัดการทีมนะมีอิทธิพลต่อการเซ็นสัญญามากเกินไป และมันก็ไม่ได้ทำให้สโมสรแข็งแกร่งขึ้นมาบ้างเลยสองตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานี้ต้องยอมรับว่าแมนยูไนเต็ดใช้เงินไปมากจริงๆ และกับเงินดังกล่าวมันก็น่าจะทำให้พวกเขามีขุมกำลังที่ดีมากกว่านี้ อย่างเช่นในช่วงซัมเมอร์ที่เพิ่งผ่านมา พวกเขาเซ็นสัญญากับอังเดรโอนาน่า ราสมุสฮอยลุน และก็เมสันเมาท์ทั้ง 3 รายมีค่าตัวรวมกันมากกว่า 160 ล้านปอนด์แต่มันจะทำให้พวกเขาน่ะดีขึ้นจริงหรือเปล่า ซึ่งกับรายของราสมุสฮอยลุนนั้นผมมองว่ามีอนาคตนะ แต่ผมก็รู้สึกเห็นใจเขาเช่นกันนะที่ต้องเข้ามาแบกทีมในช่วงเวลาแบบนี้ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับทัศนะของไมค์ฟีแลนอดีตมือขวาของเซอร์อเล็กซ์และก็โอเลกุนนาโซชาด้วยเขาได้ออกมาตั้งคำถามถึงแผนการเล่นของเอริค เทนฮากที่ติดตั้งให้กับทีมในแมตช์พบกับไบรตันและก็แพ้ไปถึง 3-1 พร้อมกับได้ชี้นะครับว่ากองทัพปีศาจแดงจำเป็นต้องกลับมามองหาข้อผิดพลาดของตัวเองโดยด่วน ทั้งนี้ไมค์ฟีแลนนะครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ว่าในเกมกับไบรตันนะแมนยูไนเต็ดเกมดูไม่ประติดประต่อเลยนะ พวกเขาดูราวกับว่าพวกเขานะกำลังพยายามจะเล่นในแนวทางที่พวกเขาต้องการ ผมคิดว่ามันมีการ rotation นักเตะหลายคน ซึ่งเข้าทางจุดแข็งของไบรตันโดยเฉพาะการขึ้นบอลผ่านแดนกลาง ในเกมนั้นไบรตันเซตบอลผ่านแดนกลาง ส่งบอลออกริมเส้น และก็โจมตีเข้าพื้นที่สุดท้าย พวกเขาจัดการแผนของแมนยูไนเต็ดได้อยู่หมัดเลยล่ะ ส่วนแมนยูไนเต็ดมีบทเรียนที่ต้องกลับไปเรียนรู้ พวกเขาต้องกลับไปดูตัวเองให้ดีแล้วดูว่าจุดไหน ที่พวกเขานะสามารถปรับปรุงได้ ในแนวรุกแล้วแน่นอนว่าพวกเขาต้องการทำประตู แต่ก็เห็นได้ชัดว่ากองกลางและก็แนวรับของพวกเขานะต้องมีความกระชับมากกว่านี้ นักเตะหลายคนก็ลงสนามในตำแหน่งถนัดแล้วนะ แต่แล้วพวกเขานะก็ดูติดขัด และก็เปิดพื้นที่ให้ฝ่ายตรงข้ามได้มีโอกาสอยู่หลายครั้งเลย ทีมกำลังอยู่ในช่วงค้นหาแนวทางการเล่น และกำลังหาวิธีการเล่น ซึ่งสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือส่งพวกเขาลงสนามต่อไปเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ พยายามเล่นให้เหนือกว่าคู่แข่งและโอกาสจะมาถึงเอง มาที่ข่าวต่อไปครับกับทัศนะของริโอเฟอร์ดินานด์อดีตกองหลังตัวเก่งของทีม ที่ได้ออกมาพูดถึงเกมบิ๊กแมตช์ในศึก UCL ของทัพปีศาจแดงเราในช่วงกลางสัปดาห์นี้ กับการบุกเยือนบาเยิร์นมิวนิกซึ่งริโอก็ยอมรับนะครับว่าเกมนี้เป็นเกมที่น่าติดตามอย่างมาก แถมก็ยังมีแฮร์รี่เคนกองหน้าที่แฟนบอลแมนยูไนเต็ดอย่างเราอยากจะได้ตัวมาร่วมทีม แต่ทว่าตอนนี้ตัวเคนน่ะก็ได้ย้ายไปเล่นอยู่กับฝั่งตรงข้ามของเราอย่างบาเยิร์นนั่นเองครับทั้งนี้ริโอเฟอร์ดินานด์ได้ทัศนะดังกล่าวผ่านทางรายการไฟส์ทาง YouTube ของเจ้าตัวว่า ผมแทบจะรอไม่ไหวแล้ว คุณลองคิดดูสิ นี่คือ2สโมสรที่มีประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ แถมฉากหลังนั้นก็ยังมีแฮร์รี่เคนอยู่ เขาคือกัปตันทีมชาติอังกฤษ และก็เป็นคนที่แฟนบอลของแมนยูไนเต็ดนั้น อยากจะได้ตัวมาร่วมทีมอย่างมากที่สุดด้วย เขาคือกองหน้าที่แสนพิเศษอย่างมาก สถิติของเขาบ่งบอกทุกอย่างแล้ว ฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีกเขาเคยไปเล่นมาก่อนหน้า และก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมาก่อนด้วย เขาเคยเล่นนัดชิงแชมป์มาแล้วเช่นกันกับสเปอร์ แต่ทว่าก็น่าเสียดายที่แพ้กับลิเวอร์พูลก็อย่างที่เรารู้กันว่าเคนยังไม่เคยสัมผัสกับถ้วยรางวัลใดๆ ดังนั้นผมจึงคิดว่าเขาน่าจะมีความพยายามความกระตือรือร้นอย่างมากที่สุดเลยล่ะ และผมก็มั่นใจอย่างมากว่าไม่มีใครที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะประมาทเขา หรือว่าดีใจอะไรหรอกนะในการได้เจอกับแฮร์รี่เคนอีกครั้งในแชมเปี้ยนส์ลีก หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม